ไม่มีเวลามีมูลเพราะนั้นช่วงนี้ก็คือจัดการปัญหาเฉพาะหน้าและวางแนวในการทำงานที่จะให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผมเป็นคนง่ายๆสบายๆ ไม่ต้องพิธีรีตองไม่ต้องมาซีเรียสกับผมท่านกับผมเปิดใจคุยกันแล้วก็ให้ใจให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่านั้นถึงผมพอผมเคารพในความเป็นมืออาชีพถ้าคุณทำงานตามที่คุณเป็นมืออาชีพเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลผมว่าคุณมาจากใครแต่งตั้งคุณมายังไงอยู่กับใครไงเนี่ย ไอ้ข่าวลือต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันไร้สาระนะครับผมไม่ได้คิดจะเข้ามาล้างบางอะไร ผมให้นโยบายควิกวินกับทุกกรมนะครับว่าผมให้ไว้100 วัน อะไรคือนโยบายควิกวินแต่ผมคิดว่า อะไรทำได้ทำเลยท่านไม่ต้องรอ100 วันหรอกนะครับอะไรทำได้ทำเลยอะไรทำไม่ได้ ก็ต้องดูว่าจะทำให้ได้อย่างไรไม่ใช่ไปบอกว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้แต่ว่า ดูว่าให้ทำได้ยังไงแล้วทำไม่ได้แล้วมานั่งคุยกันอันนั้นก็รับได้เลยที่คุยกันว่าหาทางออกยังไงเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าจากวันนี้ถึง100 วันเนี่ยไม่ต้องรอครบ100 วันแล้วส่งงานผม วันนี้คิดอะไรได้มาคุยเลยแล้วห้องผมเปิดเสมอมาได้ทั้งหมด เมื่อต้นทุนการผลิตมันลดและโลจิสติกมันลดอ่ะ โดยหลักตรรกะมันควรจะลดตัวสินค้าที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันทั้งหมดข้าวถุงไข่ไก่หมู มาม่าอะไรเงี้ยมันต้องเอามาดูอย่างอื่นๆก็ว่ากันตามรายละเอียดเฉพาะหน้าทำให้เขาเห็นว่า ทุกอย่างมัน relate กันถ้าเราจัดการตรงนี้ได้มันก็ควรจะลดมากลดน้อยไม่เป็นไร เนี่ยเป็นนโยบายใหญ่ของรัฐบาล คือ รัฐบาลมีหนึ่งกระตุ้น นะครับหนึ่งกระตุ้นของที่สำคัญก็คือการใช้ดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเครื่องมือในการ กระตุกให้เกิดการ จับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะฉะนั้นดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันสร้างกำลังซื้อ ให้แข็งแรงขึ้นกำลังซื้อที่แข็งแรงมันก็ไปช่วยทำให้การผลิต และผู้ประกอบการเนี่ยมันก็ขยายตัวขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งนี้มันเพิ่มขึ้นเนี่ย เศรษฐกิจมันหมุน ได้อีกหลายรอบอย่างที่เราบอกแล้วว่า มันเป็นการตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่ 570,000 ล้านเนี่ยลงไปทีเดียวภายใน6 เดือนเนี่ยหวังว่ามัน ถ้าใครรู้เรื่องการเงินก็คงรู้ว่ามันส่งผลพอสมควรถ้าคุณไปลดลงเหลือเล็กๆน้อยๆมันไม่เกิดผลอะไรเพราะฉะนั้นเงินอันนี้มันถึงมีข้อบังคับว่ามันต้องเกิดผล ภายใน6 เดือนใช้ไม่หมดเอาคืนใช้หมดใช้ไปเพราะท่านเท่ากับเป็นเงินลงไปสนับสนุนการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมพอมันกระตุ้นมันเกิดการหมุนเวียนแล้วมันจะนำมาซึ่งรายได้อีกหลายๆด้านแล้วรายได้นี้มันจะนำไปสู่การไปดูแลอีกหลายนโยบายเช่นนโยบาย ค่าแรงขั้นต่ำนะครับพอเศรษฐกิจมันหมุนธุรกิจมันก็หมุนพอหมุนมันก็มีแรงจ่าย4 ปีถ้ามันทำได้ครบวงจรมันก็ได้เกิด เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 ก็ได้เกิด ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่เอาเงินมาแจกมันเป็นการให้ประชาชนนอกจากได้การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันให้ประชาชนได้เรียนรู้เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้มันจะมีเงินกระจายที่เราผูกพันไว้ด้วยข้อจำกัดว่า4 กิโลเมตรเนี่ย เป็นหลักทั่วไปนะฮะจะคุณเป็นชาวเขาอยู่ในพื้นที่แต่คุณขยายพื้นที่ได้ไม่มีปัญหาอะไรผมบอกเขาไปแล้วว่าเขาต้องไปเตรียมเลยเช่น เขาไม่สามารถทำได้เขาจะตั้งเครือข่ายหน่วยอะไร ที่สมมติธงเอาพูดง่ายๆอ่ะธงฟ้าคุณจะกระจายเข้าไปไหม คุณมีอยู่เท่าไหร่พื้นฐานคงฟ้าที่คุณอยู่ในพื้นฐานเหล่านั้นนะกี่จังหวัดอ่ะคุณจะรองรับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตยังไงดิจิทัลวอลเล็ตมันจะเกิดขึ้นคุณต้องคิดแล้วว่าตลาดใหม่มันกำลังมาเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ประชาชนได้ของเก่าแล้วจริงๆมันก็ไปช่วยพัฒนา ไอ้การดำเนินธุรกิจธงฟ้าของคุณด้วยถึงแม้จะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้แสวงกำไรก็ตามนอกจากการมีรถพุ่มพวงไปขายของคุณคิดว่าคุณจะไปสนับสนุนประชาชนในพื้นที่เนี่ยในเรื่องการที่จะรับสินค้าต่างๆมาแล้วก็กระจายสินค้าต่างๆได้มันก็เป็นจุดกระจายสินค้าอย่างหนึ่งให้คุณหรือว่าคุณจะเจรจากับ ปั๊มต่างๆทั่วประเทศ3 บริษัทมีกี่ปั๊มหรือคุณจะไปเจรจากับ ซึ่งเขาทำอยู่บ้างแล้วก็คือไอ้พวก shopping mall ทั้งหลายหรืออะไร เจรจาตลาดเพราะคุณกระจายสินค้าได้จากเดิมคุณก็สร้างตลาดได้ใหม่มากขึ้น ผมดูกรมการค้าภายในเพราะผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนผมบอกไปท่านปลัดไปแล้วกับบอกอธิบดีที่เกี่ยวข้องกับผู้ตรวจทั้งหมดว่า กรมการค้าภายในมีปัญหาขึ้นมาตุ้มผมอยู่ไม่ได้ปลัดอยู่ไม่ได้คุณอยู่ไม่ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าประชาชนเขาไม่เอาก็จบแล้วผมนึกว่าคุณต้องมีแผนเชิงรุกว่าปีหนึ่งสินค้าบริการต่างๆคุณรู้อยู่แล้วคุณเป็นพนักงานพาณิชย์จังหวัดคุณควรจะต้องรู้อยู่แล้วว่าในจังหวัดของคุณเนี่ยสินค้าแต่ละตัวที่คุณดูแลอยู่เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ปีนี้น้ำแล้งปีนี้น้ำท่วมสินค้าจะขาดไปเท่าไหร่ปลูกกันไปเท่าไหร่คุณต้องรู้ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณวางแผนเชิงรุกแบบนี้เนี่ยคุณก็จะไม่ต้องรอให้มันมาเทกระจาดก่อนแล้วคุณถึงจะวิ่งไปหาเขาคุณก็คำนวณได้อยู่แล้วว่ามันล้นคุณก็ใช้กระบวนการสต็อกมาช่วยทำให้มันไม่ต้องล้นตลาดเพื่อพยุงให้ราคามันยังไปได้อยู่เช่นเรื่องปีนี้ราคาข้าวดีอย่างเงี้ย คุณก็รู้ว่าราคาข้าวจะดีเพราะว่าอินเดียไม่ส่งข้าวออกหน้าที่คุณไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ข้าวดีก็ขายให้หมดเลยข้าวขายหมดปีหน้าแล้งขึ้นมาไม่มีข้าวสต็อกไม่ได้จำกัดพรุ่งนี้กวนนาคุณตายหมดอ่ะตลาดมันดีอ่ะขายได้ดีแล้วครับคุณต้องคำนวณว่าอีก2 ปี 3 ปีเอลนีโญอะไรต่างๆมันจะแล้ง คุณจะสต็อกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสต็อกสินค้าเพื่อดูราคาให้มันเกี่ยวข้องแล้วก็ส่งออกให้มันได้ราคาผมเสนอให้เขาทั้งกรม ส่งเสริมการส่งออกแล้วก็กรมการค้าภายในคุณจัดระบบคุยกันให้ชัดเจนถ้าคุณสามารถลิงก์ระหว่างทูตพาณิชย์กับพาณิชย์จังหวัดได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะนั้นตรงนี้มันน่าจะข้ามกรมได้เป็นไปได้ไหมซึ่งอาจจะทำเป็น pilot project บางระดับที่ทำให้สามารถหมุนเวียนเปลี่ยนไปได้อันนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าคุณเอาแต่สนใจด้านใดด้านหนึ่งโดยไม่ได้คิดเนี่ยคุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหัวใจของการรุกหัวใจของการวางแผนข้างหน้าและหัวใจของการบูรณาการ จะช่วยให้เกิดประโยชน์ กรมเจรจาซึ่งท่านก็อยู่มา 5-6 ปีแล้วต่อมา2ครั้งแล้วแล้วก็ ท่านก็จะหมดกุมภา67นี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องให้ความยุติธรรมว่าที่ผ่านมาขอร้องให้เขาอยู่เพราะเขาเชี่ยวชาญในเรื่องการเจรจา FTA ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าจะปล่อยเขาทำไปเพราะว่าเราหวังแต่ประโยชน์ที่เราได้แล้วก็พอถึง67ทุกอย่างมันไปหมดแล้วอะเขาก็ทำงานหนักแล้วก็มานั่งรอมันก็ไม่สมควรเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าอธิบดีกรมเจท่านถนัดอะไรประสงค์ไงก็แลกเปลี่ยนกันแต่ว่า FTA เป็นเรื่องสำคัญไงเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าผมย้ายท่านไปที่ใหม่ท่านก็ต้องยังดูแลตรงนี้ช่วยผมอยู่ แล้วก็ผมหาคนใหม่มาท่านก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงให้คนใหม่ทำงานร่วมกันไปให้ได้เพราะว่า FTA เป็นเรื่องนโยบายสำคัญของรัฐบาลมันจะมีผลส่งเสริมให้การดูแลการส่งออกการลดข้อจำกัดทางการค้าต่างๆมากมายแล้วก็มันเป็นอีกแขนหนึ่งของเราคือเรื่องสร้างรายได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ตรงนี้ได้ดีมันจะสามารถทำให้เกิดตลาดใหม่ๆแล้วก็เกิดการส่งออกที่ดี